สวัสดีครับกับคนมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับกับผมในช่วงไซด์ก้อยนะครับในช่วงเวลาที่เป็นช่วงที่เรียกว่าพักยก เจ็ดสิบเจ็ด แบบนี้เจอกันทุกวันครับกับการวิเคราะห์ฟุตบอลวันละสามคู่นะครับเป็นฟุตบอลต่างประเทศล้วนๆนะครับตัวนี้สามคู่เนี่ยสองคู่จะมาจากในอังกฤษกับอีกหนึ่งคู่จะมาจากลาลิก้าสเปนนะครับโดยคู่แรกไปดูที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนในเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับไปดูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับทีมอันดับหกวันนี้จะเปิดโอลด์แทรฟฟอร์ดครับเจอทางเอเวอร์ตันทีมอันดับสิบหกนะครับโดยคู่นี้เจอมาเกมล่าสุดเป็นยูไนเต็ดเอาชนะสามประตูต่อศูนย์นะครับไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยชนะสามแพ้สองนะครับเกมล่าสุดก็แพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้มา สามหนึ่ง นะครับสู้ไม่ได้ครับส่วนทางเอเวอร์ตันเนี่ยไม่มีชนะเลยครับเป็นการเสมอสามแพ้สองครับเกมล่าสุดก็แพ้เวสต์แฮมยูไนเต็ดมาสามประตูต่อหนึ่งครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับยูไนเต็ดยังไม่สมบูรณ์เหมือนเดิมนะครับตรงกลางนี้จะใช้เป็นทางคาเซมิโร่เหมือนเดิมนะครับโดยหน้าเป้าจะยังคงเป็นทางมาคัสแบรดฟอร์ดนะครับนัดที่แล้วทำประตูได้นะครับส่วนทางเอเวอร์ตันเนี่ยตรงกลางจะมีทางอับดุลลาดูกุเร่นะฮะโดยหน้าเป้าจะเป็นทางเบโต้ครับหน้าสำรองนะฮะก็ต้องบอกว่ายูไนเต็ดแม้จะไม่ค่อยดูแต่ว่ามาตรฐานโดยรวมต้องบอกยังบอกว่ายังดูดีกว่าเอเวอร์ตันเยอะนะครับโดยเฉพาะการเล่นในบ้านนะครับเพราะว่าเอเวอร์ตันเนี่ยเป็นรองเยอะมากครับในกระทุกกระบวนท่าครับแถมเกมรับอย่างเปื่อยเลยตอนนี้เพราะฉะนั้นผมมองว่ายังไงก็รอดยากครับหมอยูไนเต็ดยังไงก็ดีกว่าน่าจะเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันสองประตูต่อหนึ่งครับ คู่ที่สองยังอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันในเวลาสี่ทุ่มตรงนะครับไปดูคริสตัลพาเลซครับทีมอันดับสิบสี่วันนี้จะเปิดบ้านเจอทางลูตันทาวน์ทีมอันดับสิบแปดนะครับโดยคู่ที่เจอกันมาเกมล่าสุดเป็นลูตันทาวน์เอาชนะสองประตูต่อหนึ่งนะครับไปดูวันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันครับคริสตัลพาเลซเนี่ยชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับเกมล่าสุดก็แพ้สเปอร์มา สามหนึ่ง ในลอนดอนดาร์บี้แมตช์นะครับส่วนทางลูตันทาวน์สุดยอดนะครับแพ้มาห้าเกมติดนะฮะเกมล่าสุดก็แพ้แอสตันวิลล่ามา สามสอง ครับไปดูกันที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับพาเลซวันนี้ตรงกลางจะมีทางจอร์แดนอายิวเหมือนเดิมนะครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางชองฟิลิปมาเตต้าครับส่วนทางลูตันทาวน์ตรงกลางจะมีทางดาวิดชองนะครับดาวเตะอดีตแมนยูนะฮะแล้วก็หน้าเป้าจะเป็นทางคาร์ตันมอริสครับก็ต้องบอกว่าพาเลซ แม้ว่าแพ้เกมล่าสุดแต่ว่าพวกเขาไม่ได้เล่นแย่นะฮะในการเจอสเปอร์ครับต้องบอกว่าเล่นกับสเปอร์ในลอนดอนดาร์บี้แมตช์ได้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับส่วนทางลูตันเนี่ยแย่กว่าเยอะครับพวกเขาแพ้มาสี่เกมติดโดนไปสิบสองประตูเพราะฉะนั้นวันนี้ผมมองว่ายังไงก็น่าจะดูแย่ต่อไปครับผมมองว่าคริสตัลพาเลซเล่นในบ้านบรรยากาศน่าจะดีกว่าและน่าจะเบียดเอาชนะทางลูตันทาวน์ได้สองประตูต่อหนึ่งครับคู่สุดท้ายไปที่ลาลิก้าสเปนในเวลาตีสามตรงนะครับไปดูกิโรนาครับทีมรองจ่าฝูงครับวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางโอซาซูน่าทีมอันดับสิบครับโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเป็นกิโรนาเอาชนะสี่ประตูต่อสองไปดูกันที่ห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมกันนะครับกิโรนาดูไม่ค่อยดีเลยนะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับเกมล่าสุดก็แพ้มาโยก้ามา หนึ่งศูนย์ ครับส่วนทางโอซาซูน่าชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งครับดูดีกว่านะครับเกมล่าสุดก็ชนะอาราเบสหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับกิโรน่าวันนี้ตรงกลางก็เจ้าประจำครับซาบิโอครับโดยหน้าเป้าจะเป็นทางอาเตมดอบบิกครับดูแผ่วไปหน่อยเหมือนกันนะครับส่วนทางโอซาซูน่าครับตรงกลางมีกิเก้บาค่านะฮะและหน้าเป้าจะเป็นทางอันเต้บูนิเมียครับก็ต้องบอกว่ากิโรน่าแม้ว่าจะดูแย่ในช่วงหลังแต่ว่าในบ้านพวกเขายังแข็งแกร่งนะฮะชนะเจ็ดจากเก้าเกมหลังสุดคิดดูแล้วกันครับต้องเจอโอซาซูน่าที่ ไม่มีอะไรจะต้องลุ้นแล้วนะครับแถมเกมเยือนก็ไม่ดีอะไรอยู่แล้วนะครับชนะเกมเดียวจากเก้าเกมหลังสุดเพราะฉะนั้นดูแล้วเพื่อเพิ่มแรงจูงใจผมมองว่ากิโรนาเกมแบบนี้ต้องทำให้ได้ครับผมและผมมองว่าวันนี้กิโรนาจะทำได้ด้วยการเปิดบ้านเอาชนะโอซาซูน่าสองประตูต่อศูนย์ครับ สุดทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกครับที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับจะเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันสองประตูต่อหนึ่งครับคู่ที่สองครับในพาเลสเหมือนกันนะครับคริสตัลพาเลสครับจะเปิดบ้านเอาชนะลูตันทาวน์สองประตูต่อหนึ่งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับและคู่สุดท้ายครับที่ลาลิกาสเปนครับจะเป็นกิโรนาครับที่กลับมาด้วยการเปิดบ้านเอาชนะโอซาซูน่าครับสองประตูต่อศูนย์ครับแล้วก็อย่าลืมกันนะครับ support การเป็นกำลังใจกันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วครับขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลให้สนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้ววันนี้กลับมาเจอกันใหม่ครับวันนี้ผมไปก่อนครับสวัสดีครับ